สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่พี่เต๋าทีพูค่ะนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับนี่เลยอารีเทียนะคะ ลิปมันนะคะที่จะเสริมเสน่ห์เป็นลิปสิริมงคลนะคะ เสริมเสน่ห์อย่างไรนะคะ เจรจาการพูดคุย การงานการเงินนะคะการงานการเงินสำคัญในยุคสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะคะ แล้วลิปอันนี้ปลุกเสกไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ เจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะฮะสารสกัดในลิปเนี่ยนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมนะคะหนึ่งในนั้นนั่นก็คือนะคะไข่ผึ้งธรรมชาติทำให้ปากของเราเนี่ยนะคะที่มันแห้งจนแตกแสบไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ ลดการสูญเสียน้ำ shea butter ทำให้ปากชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอก เวลามันแห้งมันแตกมันจะสมานทำให้ปากของเราเนี่ยนะคะกลับมาอวบอิ่มเหมือนเดิม ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะพี่เต๋าบอกก่อนเลยนะฮะแล้วมีกลิ่นหอมๆของกุหลาบด้วยเวลาคุณพูดคุยพูดคุยไปเนี่ยมันจะเสริมสร้างเสน่ห์นะคะ วันนี้อารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลเนี่ยนะคะมาพร้อมโปรโมชั่นโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็แถมฟรีนะคะเป็นการ์ดสิริมงคลนะอภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตนะคะอันนี้ให้ฟรีเลยปลุกเสกด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นผ้ายันเก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือ เก็บไว้ในกระเป๋าตังค์นะคะปลุกเสกโดย <coughs> ท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ เบอร์เดิมเลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านหน้าได้เลยนะคะสำหรับอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราก็บอกว่าเรื่องนี้มันเก่าไปไหมมันคงจะนู่นนี่นั่นมันเลิกกันไปสรุปแล้วเลิกกันไป สามสี่ ปีแล้วใช่ไหมลันชาติกว่าแล้วทำไมเพิ่งเอามาสกัดดาวรุ่งน้องฉันล่ะนะคะ นี่เลยนะคะน้องโอออกัสใช่ไหมขอดูหน้าเขาบอกว่าหล่อมากนะเด็กคนนี้นะคะออกัสนะคะรับผิดแชทนะคะที่แฉนะคะกันสมายนะคะปล่อยออกมาเป็นเป็นความจริงนะคะหน้าตาดีอยู่นะ จากกรณีที่ดาราดาวรุ่งนะคะกันสมายปล่อยแชทนะคะแชทนี่เมื่อชาติที่แล้วเนาะไม่ใช่แชทเร็วๆนี้นะคะแชทเมื่อชาติที่แล้วนะคะ อดีตเพื่อนที่เป็นพระเอกช่องน้อยสีนะคะว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะกับอดีตแฟน อันนี้ กูว่าข่าวนี้แปลกๆเนาะเขาบอกออกัสนะคะเขาบอกว่าแชทส่วนตัวที่ออกมาเป็นของออกัสนะคะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วโอ้ชาติที่แล้วเลยเนาะ กัสไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนะคะให้ดีจนส่งผลต่อความรู้สึกของเพื่อนนะคะซึ่งกัสได้ขอโทษทันทีที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะแชทดังกล่าวเนี่ยแต่กันเนี่ยเขาบอกว่าได้บล็อกทุกช่อง นะคะพยายามนะคะเขาบอกทุกช่องทางในการขอโทษเพื่อนนะคะให้เพื่อนคนที่สนิทนะกับกัสและก็กันเนี่ยช่วยขออขอโทษก็เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่คุยนะคะเมื่อเย็นลงแล้วก็ ไม่เป็นผลนะคะ จากข้อความดังกล่าวเนี่ยกัสก็ได้เขาบอกว่า กัสก็อยากจะขอให้ให้นะครับพี่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยกล่าวคำขอโทษนะคะน้องผู้หญิงนะคะที่กล่าวถึงด้วยเนี่ยตามนี้แล้วกันเนาะ สรุปอ่านตามนี้แล้วกันเนาะแต่เรื่องราวมันนานแล้วอะลานมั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 นสมควรเอามาขายเพื่อนอีกเหรอ คือเรื่องราวมันสามสี่ปีที่แล้วอะ มันไม่ควรแล้วอะแล้วก็ก่อนหน้านี้เหมือนในในเฟซแล้วในหลายๆเรื่องเนี่ยก็จะมีแต่ภาพออกัสขึ้นเยอะมากเลยนะ แล้วอยู่ๆนั้นมามีข่าวนี้เธอว่ามันเป็นเหตุการณ์แปลกๆไหมอะ ฉันว่าเหตุการณ์มันแปลกๆนะฉันมีสิทธิ์ที่จะสงสัยนะ เพราะเรื่องนี้มันเรื่องเมื่อชาติที่แล้วอะ เรื่องชาติที่แล้วยังเอามาผุดด่ากันอีกเหรอ แล้วก่อนหน้านี้คนปล่อยภาพออกัสก่อนจะมีข่าวนี้พี่เห็นในเฟซคนปล่อยหลังสงกรานต์คนปล่อยแต่รูปออกัสออกัสออกัสแล้วอยู่ๆก็มาเปิดป้ายเป็นออกัส กูว่าแปลกๆนะ กูว่าข่าวนี้แปลกๆนะรันกูสงสัยนะ ว่าข่าวนี้แปลกๆข่าวนี้แปลก ข่าวนี้แปลก แปลกเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีรูปออกัสปล่อยมาหลังสงกรานต์เยอะมากแล้วอยู่ๆเนี่ยกันสมายใช่ไหม ก็ออกมาปล่อยแล้วก็โป๊ะเป็นออกัสมันง่ายไปไหมอ่ะ มันง่ายไปอ่ะฉันว่าข่าวนี้แปลกๆข่าวนี้แปลกๆฉันสงสัย นะคะ ใครหนอดาราสาวชื่อดังนะคะถูกสั่งห้ามเหยียบช่องเด็ดขาดนะคะ มีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้วนะคะล่าสุดนะคะอักษรย่อก็โผล่มานะคะอุ๊ยห้ามดาราสาวชื่อดังอักษรย่อสามพยางค์แจ้งเกิดจากเวทีประกวดเหยียบช่องเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มีแคปชั่นต่อท้ายด้วยนะคะมาได้ทุกเวทียกเว้นแม่คนนี้สามพยางค์ใครวะเวทีไม่ใหญ่แต่ดังอืมนะคะ เวทีไม่ใหญ่แต่ดัง แต่แม่คนนี้ดัง จริงๆเรื่องนี้ มันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วรัน ไม่ใช่สามสี่ปีนะ สามสี่เดือน แต่เรายังไม่อยากเล่น คือ มีคนมาถามแล้วก็เป็นพี่เรานั่นแหละที่อยู่ในช่องช่องใหญ่ช่องหนึ่งอ่ะเขาถามถึงพฤติกรรมของ ดาราคนนี้ <coughs> เขาถามถึงพฤติกรรมของดาราคนนี้ เราก็บอกว่าก็ไม่ได้ไม่ไม่เคยสัมภาษณ์ไม่เคยคุยไม่เคยอะไรเลย แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนหิวแสง เป็นคนหิวแสงแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าแปลกๆหิวแสงแปลกๆนะคะ แล้วเขาพูดแค่นี้ เขาบอกว่าพี่เราเขาอยู่ในระดับผู้บริหารเขาก็บอกว่าช่อง <coughs> ผู้ใหญ่ในช่องคือเจ้าของช่องอ่ะ บอกว่าห้ามยีนี่เหยียบ ห้ามอย่างนี้เหยียบช่อง ฉันก็บอกฮะจริงเหรอห้ามเหยียบเลยเหรอ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีละครกับช่องนี้อีกเลยนะรัน ไม่มีอีกเลย ก็แสดงว่าสิ่งที่พี่เราเป็นระดับผู้บริหารมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง ว่าดาราท่านนี้เนี่ย เขาไม่ให้เหยียบ ส่วนรายละเอียดว่าสาเหตุที่ไม่ให้เหยียบเนี่ยขอไม่พูดแล้วกันพี่ต่อขออนุญาตนะครับถ้าเกิดพูดเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะไม่ดี เขาบอกห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบแม่คนนี้ห้ามมาเหยียบช่องนี้เด็ดขาดนะคะ แจ้งเกิดจากเวทีนางงามใช่ไหมเวทีประกวดใช่ไหม อืม ไม่รู้ ไปเดากันเอาเองนะคะ <coughs> ไปเดากันเอาเอง สามพยางค์ใช่ไหม เออ สามพยางค์ ใครอะ เพชรเพชรกมุทมาศหรือเปล่า <laughs> เพชรกมุทมาศหรือเปล่า <laughs> เป็นนางเอกเอ้ยเป็นดารา <coughs> สามพยางค์ ดัง แต่เพชรก็ไม่ได้เป็นนางเอกเนาะไม่ได้เป็นดาราเนาะ เพชรกมุทมาศไม่ใช่ นะคะ <laughs> อ่ะไปเดากันนะคุณผู้ชมนะคะมีการบ้านให้คิดอีกแล้วนะคะ แต่พี่ชายพี่เต๋าเป็นระดับผู้บริหารเขาโทรมาถามพฤติกรรมไงพี่เต๋าก็เลยบอกว่าก็รู้มาจากแค่นี้เขาก็บอกว่าอ๋อเหรออืม แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเห็นเขาเล่นละครช่องนี้อีกเลยนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณอารีเทียนะคะลิปมันเสริมสิริมงคลให้กับริมฝีปาก การพูดการจานะคะการเจรจาการต่อรองนะฮะ <coughs> การขอในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ลองทาอารีอารีเทียอันนี้นะคุณผู้ชมอันนี้ปลุกเสกนะคะไม่ใช่ลิปธรรมดาปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวาลิปนี่ยังช่วยฟื้นฟูริมฝีปากของคุณเนี่ยที่แห้งแตกเนี่ยนะให้กลับมาชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะไขผึ้งธรรมชาติช่วยเคลือบผิวลดการสูญเสียน้ำ shea butter นะคะช่วยให้ริมฝีปากที่แห้งแตกเนี่ยชุ่มชื่นน้ำมันมะกอกนะคะไม่แห้งแตกเป็นขุยนะคะทำให้ปากของเราเนี่ยมีความวาวพอดีพอดีมีกลิ่นหอมๆของกุหลาบนะฮะอาริเทียวันนี้นะคุณผู้ชมนะคะโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง luxury เลยราคาไม่ได้แรงนะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะแล้วก็แถมการ์ดนะคะอภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตด้วยมีเครื่องหมาย infinity นะฮะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะสำหรับอาริเทียใครซื้อไปหนึ่งแถมหนึ่งแถมอันนี้ให้ด้วยเก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือเก็บไว้ในกระเป๋าเงินเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะเรียกโชคเรียกลาภได้ด้วยนะคะเบอร์โทรเบอร์เดิมเลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้ สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างนะคุณผู้ชมนะคะอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ